มากเลยนะ
เนี่ย
จ้า
ก๋วยจั๊บค่ะ
ขอบคุณค่ะไม่ได้ซื้อค่ะ
ก๋วยจั๊บคนเห็นศรีสะเกษ
เพื่อนเห็น อร่อยมากอร่อยมาก
นี่มาทานกับเพื่อนก่อนกลับขอนแก่น
อร่อยมาก ดูสิก่อนเม้ง
<laughs> น่ะเห็นบ่กระดูก นู่น
โอ้จริงจริงๆจะมีไข่เยิ้มๆแบบเกาหลีนะแต่ว่า
เออแต่ว่านี่เพิ่นต้มใส่เลย
เราเราเราบุมันไปแล้ว
<laughs> เหรอ แบบเกาหลีบ่
แบบเกาหลีที่ว่ามันมันเยิ้มๆอ่ะไข่ไข่แดงเยิ้มๆอ่ะนี่ไงนี่
อืม
นี่นี่นี่ ลองโชะออกมาแล้วมันจะเยิ้มๆอ่ามานี่มาทำให้ดูนะ
ไหนโชะสิ
โชะนี่เห็นไหม้
โอ สุดยอดค่ะ นี่
นี่แล้วก็เส้นเส้นแบบเต็มเต็มเส้นก๋วยจั๊บเต็มเต็ม
จ้า
แล้วก็
มีตีนไหม
อ๋อต้องมีสินะ โอ้
<laughs>
โอ้โอ้นี่ไงมีหนึ่งตีนแล้วก็มีจานเต็มตีนเลย
อ๋อ <laughs> เต็มตีนเลยนะคะ นี่ยี่สิบบาท นี่พิเศษหกสิบ
ของเจ้าพิเศษของเราไม่ได้พิเศษมั้ง
ว่าปุยสั่งพิเศษทั้งสอง
จริงๆอ่ะแต่แต่แรกว่าของเจ้าหลายกว่าของใคร
อืม สงสัยเพิ่นใส่เส้นหลาย ใส่น้ำเยอะมั้ง
โอ้นี่ไงน่าอร่อยมาก
ใช่ไหม
น่าอร่อยมากกินแล้วนะ
จ้ากินเลยกินก่อนเลยอุ้ยรอให้มันเย็น
กินเลยนะไม่รอนะ เออพัดลมเป่าเป่าเย็นกินง่าย
<laughs>
อืม อืม
ออกเผ็ดๆนิดนึงนะนี่
เผ็ดพริกไทย
เผ็ดพริกไทยใช่ไหม
เออกำลังดี
อืม
รสเด็ดรสเด็ดถือว่ารสเด็ด ช่วยช่วยโปรช่วยโปรโมท
อืม นี่
อืมอร่อย
เดี๋ยวเอาตีนตักขึ้นมาก่อน
อืม
คอลลาเจนเขาบอกว่าให้กินตีนไก่
ใช่ใช่ อืม
คนละสามตีนแล้วหน่อย
บอบอบอจำนี่อีหลีบ่ได้ตัว
จ้ะ บ่ได้ตัวปือกินเมิดเลยล่ะ
เออเอาเลยนี่
อ่ะเอาช่วยปุ้ยหน่อยหนึ่งหนึ่งตีน
อันนี้ก็เต็มที่แล้ว นี่
หนึ่งตีนอ่ะ
โอ้ my god
<laughs> บ่ได้กินโดนนะนี่ สมคำมาจนเพิ่นจำหน้าบ่ได้ แต่กี้ ไปก่อนโควิดไปไสมาไสกับหมู่ไปนำเขาเนาะ
ย้ายไปดูที่นั่นเพื่อนเป็นรู้ศิษย์ลูกศิษย์หลวงปู่สดด้วย
บ่ อืม หลวงปู่สดวัดปากน้ำแม่นบ่
ใช่ค่ะ วัดปากน้ำภาษีเจริญใครเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ หลวงปู่ก็จะ
ปู่สุด
มักมีสีคุณ
จ้ะ ก๋วยจั๊บราคานะคะนี่ ก๋วยจั๊บตีนไก่ธรรมดาตีนไก่พิเศษก๋วยจั๊บรวมห้าสิบก๋วยจั๊บรวมพิเศษ ก๋วยจั๊บกระดูกหมูอะไรประมาณนี้นะคะดูราคาได้เลย
อืมอืมอืมมานี่มาดูนี่มาดูนี่
ไม่ยังอ่ะเส้น
เส้น
โอเคป่ะ
อร่อยอร่อยนุ่มมาก
คุยว่ามัน
นุ่มเหนียวอร่อย
อร่อยกว่าเส้น
อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก
ที่หน่อยบอกว่าเนี่ยถ้าเทียบนะคุยว่า
ไม่ได้กินก๋วยจั๊บนานอร่อยมาก
อืม
ไม่ต้องไปถึงอุบลเลยมาศรีสะเกษ
อืม ใช่
ทุกคนมาศรีสะเกษห่างจากบขสนิดเดียวเอง บอกว่าเป็นอะไรนะก๋วยจั๊บคนเห็นใช่ไหม
จ้าไปจำคนเห็น
อย่าพลาดอย่าพลาด
<laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย